สวัสดีค่ะอ้อนะคะจากร้านอ้อไม้พาเลทค่ะวันนี้อ้อจะมานำเสนอไม้สนแดงนะคะรุ่นนี้เป็นไม้สนแดงที่เหมาะเอาไปทำฝาทำฝ้าค่ะเพราะว่ามีน้ำหนักเบานะคะไม้สนรุ่นนี้นะคะมีหน้ากว้างอยู่ที่เก้าเซนติเมตรนะคะแต่ถ้าหากถ้าหากว่าให้เราใส่ให้มันก็จะเหลืออยู่ที่ แปดจุดห้า เซนติเมตรนะคะแล้วก็ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตรยี่สิบห้าเซนค่ะความหนานะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เซนแต่ถ้าให้เราใส่ให้เนี่ยเราจะใส่ให้แค่สามด้านนะคะว่าเพราะว่าไม้มันบางอยู่แล้วก็จะเหลืออยู่ประมาณหนึ่งเซนนะคะหนึ่งมัดแบบนี้นะคะหนึ่งมัดแบบนี้มีสิบแผ่นค่ะหนึ่งมัดมีสิบแผ่นในราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเองนะคะสองร้อยเจ็ดสิบบาทแต่ถ้าสั่งใสนะคะเราขอบวกเพิ่มอีกแค่ยี่สิบนะคะ หนึ่งมัดนี้ก็จะอยู่ในราคาที่สองร้อยเก้าสิบบาทเป็นใสสามด้านนะคะเราปรับด้านข้างให้ด้วยแล้วก็ใส่ด้านหน้านะคะ ถ้าหากว่าใช้ได้ตรงกับงานท่านใดที่ต้องการจะไปทำฝาทำฝ้าในราคาประหยัดก็อย่าลืมติดต่อมานะคะที่อ้อไม้พาเลทนะคะ ไลน์แอดก็ แอท เอ โอ พี เอ ดับเบิล แอล อี ที นะคะหรือว่าเอ่อ เฟซบุ๊ก ไม้ไม้สนบ้านอ้อไม้พาเลทนครราชสีมานะคะ เรามีจัดส่งทั่วไทยค่ะด้วยรุ่นนี้นะคะน้ำหนักมันเบาดังนั้นค่าขนส่งก็จะไม่แพงค่ะค่าขนส่งเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทยกเว้นภาคภาคใต้นะคะสองร้อยบาทแล้วก็โซนพิเศษก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทค่าส่ง อันนี้ สามารถสั่งไซส์นี้ได้ประมาณ สามถึงสี่ มัดเลยนะคะในค่าส่งขั้นต้นนี้นะคะถ้าหากว่าใช้มากกว่านั้นก็ลองแจ้งจำนวนมาแล้วก็จังหวัดมานะคะเดี๋ยวเราจะคำนวณในระบบขนส่งให้ค่ะอย่าลืมทักมานะคะรีบใช้รีบสั่งนะไม้มือสองมีจำนวนจำกัดค่ะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ